มาแล้วค่ะ สาวกอีซูซุห้ามพลาดเลย มีเพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้น จัดมารถสวยๆสี่ประตูนะคะ คันนี้เลยนะคะ กับ อีซูซุ หนึ่งจุดเก้า แซด ได้เป็นโฉมตัว Stealth นะคะ ปี สองพันสิบแปด ใครอยากได้รถสี่ประตูสภาพสวยๆ เกียร์ manual นะคะ อยากได้รถสภาพดีไม่ใช้งานเพียง เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น ไม่ใช้งานไม่ถึงแสน รถ สี่ ปีถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะคะ มองหารถสวยสภาพดีฟรีดาวน์ต้องรีบทักเข้ามาได้เลย คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ดี ดี ไอ Blue Power โคตรประหยัด ได้เป็นตัว Highlander ยกสูง สี่ ประตูเกียร์ manual นะคะ ภายในสภาพว้าวมากๆ คุมโทนด้วย สอง สี สีดำตัดกับสีเบจนะคะ ใครอยากได้รถสภาพดีๆนะคะ ออกศูนย์ คันนี้แถมยังมีประวัติเช็คได้นะคะ มองหาสภาพนี้อยากได้สี่ประตู ชอบ Isuzu แล้วชอบตัว Stealth ด้วย บอกเลยมีแค่หนึ่งคันเท่านั้น แต่งมาให้แล้วเรียบร้อยจากโรงงานล้อแม็กลายโคตรสวย ภายในภายนอกสวยว้าว ด้านหลังมีกล้องถอยมาให้แล้วเรียบร้อยจากโรงงาน ทักแชทและ add ไลน์หรือดูคลิปเต็มให้จบได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรถกระบะมือสองเพชรยนต์ ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด A ค่ะ ใครมองหารถ สี่ ประตูยกสูง แล้วชอบตัว D-Max อยากได้โฉม Stealth วันนี้สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ เพิ่มเติมเข้ามาสีดำดุดันขนาดนี้ สาย manual สายชอบเล่นเกียร์ห้ามพลาดเลย มีเพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้ยอดจัดล้นค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน เท่านั้นเอง ใครอยากได้นะคะ ทักแชท add ไลน์ตามเบอร์ตามช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย add เข้าไปเลยค่ะ ย้ำเบอร์อีกที ศูนย์ เก้า แปด นะคะ เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลย แค่ save เบอร์ไลน์ขึ้นทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ อยากได้รถสภาพดี อยากได้รถสภาพสวยชอบ Isuzu ชอบ สี่ ประตู อยากได้รถประหยัดเพียง หนึ่งจุดเก้า คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ แต่บอกเลยว่าทั้งประหยัดทั้งแรงนะคะ ดูล้อแม็กของเขาโคตรสวยสำหรับส่วนตัวแล้วอยู่ชอบนะคะ แม็กลายนี้ แล้วก็ตัว Stealth ด้วย ราคาดีเหลือเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้น ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน เท่านั้นนะคะ ออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดซื้อได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องติดอกติดใจไม่ต้องเกรงใจ ทักเข้ามาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือใครอยู่ละแวกใกล้เคียงนะคะ มาทดลองขับมาชมรถได้เลยนะคะ เรียนเชิญที่บริษัทเพชรยนต์นะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพค่ะ ติดต่อตามเบอร์อีกไว้ก็ได้ค่ะ ส่ง location ให้มาง่ายๆนะคะ อยู่แค่แยกมีนที่อ่าเท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ากำลังมองหากำลังตัดสินใจอยู่ขอให้คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก เดี๋ยวจะพามาชมนะคะ ในส่วนคุณภาพตัวรถนะ รถที่นี่โครงสร้างบอกเลยไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำใดๆนะคะ อ่า การกลับสีการกอไม้เล่มชำรุดสูญหายเราไม่รับเข้ามาอยู่แล้ว เนื่องจากรถที่นี่ต้องมีการตรวจสภาพทุกคันต้องได้รถสี่ดาวห้าดาวทุกคันนะคะถึงจะผ่านการตรวจสอบนะคะถึงจะมาตั้งขายได้ถึงจะจัดไฟแนนซ์ได้แล้วที่นี่นะคะสถาบันการเงินเรามีมากกว่าสิบสถาบันเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอนไม่มีปัญหาเครดิตแบล็คลิสต์บูโรพี่ทักเข้ามาได้เลยนะคะขอรายได้ หนึ่งจุดห้า เท่าถึงสองเท่านะคะซื้อท่านเดียวจบเลยออกได้ทุกอาชีพจริงๆนะขอแค่มีเอกสารชัดเจนแล้วไม่ติดบูโรแค่นั้นเองนะคะหรือใครที่เคยติดนะคะมีคนซื้อแทนซื้อมาหรือติดแล้วเคลียร์แล้วนะคะทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยบอกเลยว่าไม่ยากต่างจังหวัดค่ะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงมีรถสไลด์บริการเจ้าหน้าที่เรื่องเอกสารเรื่องไฟแนนซ์ไปหาพี่ได้ถึงหน้าบ้านหน้าชานเรือนนี่เห็นไหมคะฝากระโปรงสีดำดุดันแบบนี้มองใกล้ๆมองข้างๆแบบนี้ขนาดมีไฟสะท้อนไม่มีสี two-tone แน่นอนเพราะฉะนั้นรถที่นี่บอกเลยไม่มีชนหนักมาแน่นอนโครงสร้างเนี่ยเอาช่างมาดูก็ได้ค่ะรับประกันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะในส่วนของด้านหน้านะคะนี่เป็นหน้าเฉพาะนะคะสำหรับรุ่น Stealth มีแค่ Stealth เท่านั้นนะคะที่เป็นโฉมหน้าแบบนี้นะคะแถมนะคะเจ้าของเดิมนี่จัดให้แล้วเรียบร้อยนะคะมีในส่วนของตัวนะคะกระจกมองนะคะด้านหลังมองเลนมองข้างนะคะมาให้ครบหมดแล้วนะแล้วก็ตัวไฟ ไฟได้ไฟแบบ บี เอ็ม แอล อี ดี แล้วค่ะเรียบร้อยนะคะในส่วนของอ่าตัวเบ้านะคะตัวเบ้าไม่มีแตกไม่มีรอยร้าวไม่มีคราบไอน้ำใดๆทั้งสิ้นเส้นสาย daytime นะออกเลยนะอ่ะถ้าสมมติว่าเราขับไปในที่มืดเราเปิด auto ไว้เส้นสายเอ่อในส่วนของ daytime เปิดเองอัตโนมัตินะคะโลโก้ตัวอักษรอยู่ครบเลยนะคะป้ายทะเบียนนี้สองขอไข่วแหวนสองสองสี่เก้าไฟตัดหมอกจัดมาให้ครบเลยจากโรงงานนะคะอ้อมมาชมด้านข้างของตัวรถกันบ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้าง ด้านข้างของตัวรถนะคะในส่วนของตัวรอยต่อระหว่างกันชนค่ะแนบชิดสนิทเลยนี่ แล้วก็ในส่วนของตัวเอ่อ ซุ้มล้อนะคะเห็นไหมคะอยู่ให้ดูแบบนี้ค่ะไม่มีรอยลักยิ้มนะนะคะไม่มีรอยลักยิ้มใดๆเลย นะคะไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวนะคะแล้วก็ในส่วนของเอ่อในส่วนของตัวโช้คนะคะคราบของเหลวไม่ไหลไม่เยิ้มนะคะเพราะฉะนั้นคันนี้ถือว่าว้าวตัวยางโอ้โหแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบเป็นยางปีใหม่หรือเปล่าเนี่ย ล้อแม็กลายนี้โคตรสวยนะคะล้อแม็กลายนี้โคตรสวยได้ยางนะคะยางนะคะเป็นยางเอ่อ เป็นยางที่แบบว้าวมากเลยอ่ะคันนี้ชอบมากนะคะเอาอย่างนี้ใครจบในคลิปนี้นะอิ๋วเปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นเลยเปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นเลยแล้วดูบันไดข้างนะคะบันไดข้างนะคะมาพร้อมกับโรงงานนะคะไม่ได้เอามาติดเพิ่มเติมนะคันนี้เดิมแท้โรงงานแน่นอนนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวอักษรนะคะอยู่ครบไม่มีดึงไม่มีเปลี่ยนนะอันนี้อักษรแท้ออกจากโรงงานเลยนะคะ กระจกมองข้างค่ะมีไฟเลี้ยวติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ในส่วนของมือจับนะคะมีกันลายติดมาให้ครบเลยเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำอะไรเลยคันนี้ติดฟิล์มมาให้รอบคันนะอ่าสี่สิบหกสิบค่ะ สี่สิบหกสิบนะคะสำหรับความเข้มนะคะเป็นอ่าความเข้มแบบมาตรฐานเลยนะคะในส่วนของตัวประตู ตัวประตูนะคะ หัวน็อตไม่ขยับนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบ แล้วก็ประตูสี two-tone จัดมาให้นี่ stealth ตรงรุ่นนะคะ ไม่ต้องห่วงประตูไม่ได้เปลี่ยนแน่นอนนะคะสวยมากๆคันนี้กระจกค่ะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ปรับการระดับสายตาด้วยระบบไฟฟ้าได้เลยนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลังนะ กี่องศาก็ว่ากันไปนะ โคตรสวยคันนี้ เดี๋ยวอิวจะพามาดูในส่วนของนะคะ ด้านในตัวรถกุญแจนะคะ เป็นกุญแจแบบรีโมทแล้วนะคะ เสียบได้เลยแล้ว <coughs> โทษทีค่ะ บิดทีเดียวนะคะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลยคันนี้ถือว่าว้าวมากเลยนะ สวยจริงนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าค่ะ สีดำคุมโทนโคตรสวยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอหน้าจอเป็นระบบแบบ touch screen นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเอ่อ แอร์ แอร์นะคะ เป็นแอร์ manual นะหมุนแบบปรับได้เลยคันนี้หก speed แล้วเรียบร้อยเจ็ดรวมเกียร์ถอยนะนะคะ สวยจริงนะคะที่แบบ เก็บเอกสาร อุปกรณ์ทุกอย่างที่เก็บครบด้านบนหลังคารอยยันรอยเจิมไม่มีนะ สะอาดกว้างขวางนะ ถือว่าโอเคเลยตัวแอร์เย็นมากๆนะคะ แล้วก็ไม่มีแบบช่องแอร์ที่แตกที่หักพวงมาลัยควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้เลย เป็นพวงมาลัยหุ้มถังหุ้มหนังมาจากโรงงานแล้วเรียบร้อยค่ะ ถือว่าว้าวอยู่นะ อ่าในส่วนของตัวเบรกนะคะ ตัวเบรกเป็นเบรกแบบก้านอยู่นะ เบรกแบบก้านว้าวอยู่ อ่าเสาเสากลางนะคะเสาตรงกลางนะหัวน็อตสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ สติกเกอร์คำเตือนอยู่ครบเลยอ่ะลืมให้ดูเสา A เสา A นี่ ไม่มีเปลี่ยนแน่นอนค่ะ แผงประตงประตูอยู่ครบนะ เพราะฉะนั้นคันนี้ถือว่าว้าวอยู่นะ ใครอยากได้นะรีบเลยนะคะ สอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะคะ ถ้าชอบคันนี้กดติดตามช่องไว้ให้อยู่ด้วยนะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดเวลาที่นะคะอยู่อัปเดตรถสวยนะคะ รถสภาพดี หรือบางคันถูกใจแต่ไม่ทัน อันนี้ก็น่าเสียดายนะ กดติดตามไม่เสียตังค์ค่ะ ไม่เสียเงินไม่เสียทองนะคะนะคะ ขอรบกวนเสียเวลานิดนึงนะคะ แค่เอามือแตะจิ้มหน้าจอไม่เป็นไรไม่เสียหายนะ ไม่เหลือบ่ากว่าแรงก็ต้องขอบพระคุณมากๆอ่ะอ้อมมาด้านหลังค่ะ ในส่วนของ นี่ ด้านหลังกระบะ liner นะคะ ติดมากับตัวรถเลยนะคะ นี่ของแท้จากศูนย์นะคะ กล้องถอย กล้องถอยติดมาจากโรงงานนะคะ มีกล้องถอยให้คันนี้นะคะนี่เอตัว Z เห็นไหม ดี ดี ไอ Blue Power ด้านหลังในส่วนของตัวอ่าไฟท้ายนะคะ ไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ไฟแท้เบ้าแท้แล้วก็กันชนท้ายติดมาให้จากโรงงาน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสภาพด้านหน้าตัวรถกันต่อว่าเป็นยังไงบ้าง มาชมกันเลยจ้า มาชมในส่วนของด้านหน้าสภาพห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะคะ นี่สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ได้ยินกันแล้วนะคะ แถมยังเห็นนะคะ ในส่วนของเส้นสาย daytime เห็นไหมคะช่วงนี้อากาศมันครึ้มนะคะ daytime running light ออกมาเส้นสายโคตรสวยนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะคะ นี่สีเดียวกันกับตัวรถค่ะ หัวน็อตนะแผ่นกันความร้อนอยู่ครบเลย แล้วก็ในส่วนของด้านอ่าฝากระโปรงนะคะ ร่องรอยการใช้งานฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะคะ สติกเกอร์คำเตือนอยู่ครบนะคะไม่ต้องห่วงคันนี้ถือว่าว้าวอยู่นะคะนี่สวยมาก แผ่นเพจค่ะ ตรงรุ่นแน่นอนนะคะ แผ่นเพจแท้นะคะ แล้วก็ซ้ายขวาไม่มีเข้ามา แบตเตอรี่เช็คค่า ซี ซี ให้ค่ะ สมควรที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนให้นะคะ ตัวคานไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีต่อ เครื่องยนต์แท้ๆเลยจาก อีซูซุนะคะ ดี ดี ไอ Blue Power โคตรประหยัด สิบหก สิบเจ็ด กิโลลิตรเลยคันนี้ เพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยสภาพดีเครื่องแบบแน่นๆ แบบนี้ รีบทักเข้ามาได้เลย กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องอิ๋วไว้ให้ด้วยนะคะ สนใจอย่าลืมนะคะ ติดต่อตามช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจ ต่างจังหวัดซื้อได้ ออกได้ทุกอาชีพไม่มีปัญหาเครดิตแบ็คลิสต์บูโรทักเข้ามาได้เลยนะคะ สอบถามได้ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรสำหรับวันนี้คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ